วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอมรศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่องได้เปิดเผยว่า หลายภาคส่วน เช่น คณะกรรมการหมู่บ้านผาบ่อง หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาบ้านผาบ่อง พี่น้องประชาชนบ้านผาบ่อง ได้ร่วมกันสมทบทุน ร่วมกันสร้างบ้านให้กับครอบครัวนายสุนทรปามี ราษฎรบ้านผาบ่อง ที่มีสภาพทรุดโทรม และสมควรได้รับการช่วยเหลือจากชุมชน เนื่องจากนายสุนทรเป็นผู้อุทิศตน ช่วยเหลือกิจการสาธารณะของหมู่บ้านมาโดยตลอด ทั้งนี้ได้รับงบประมาณช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน จากนายศรัณยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน หนึ่งหมื่น บาท นายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จำนวน สามพัน บาท นางประนอมศรีตระกูล จำนวน สามพัน บาท และเงินสมทบจากกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านผาบ่อง จากการสมทบของสมาชิกกองทุนแม่ อีกจำนวน สองหมื่น บาท รวมถึงจากผู้มีจิตอันเป็นกุศลอีกจำนวนหนึ่ง โดยได้ช่วยกันรื้อบ้านและช่วยกันซ่อมแซมใหม่ทั้งหลัง ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ทั้งนี้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ โดยนายสุนทรปามีได้กล่าวขอบคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน กำนันตำบลผาบ่อง และทุกภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ตนและครอบครัวมีบ้านหลังใหม่ที่ปลอดภัยแข็งแรง ได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุขต่อไป
จุดเริ่มต้นก็คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านรองผู้ว่าศรัณยูมีทองคำนะครับก็ได้ติดต่อมาว่ามีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ก็คุยกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยว่าเอาบ้านลุงสุนทรปามีก็ที่ทำคุณประโยชน์กับหมู่บ้านผาบ่องก็เลยประชุมกันก็เลยขอบริจาคชาวบ้านในนามกองทุนแม่ของแผ่นดินก็ได้รับความร่วมมือจากทางเฟซทางหมู่บ้านก็ได้จำนวนมากนะครับก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทรวมกับท่านรองผู้ว่าก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท แล้วก็วันนั้นก็มีจิตอาสาเมื่อวานนะครับก็มีจิตอาสามา ชาวบ้านร่วมกันเข้าห่อมาร้อยกว่าห่อเพื่อให้จิตอาสาได้มีอาหารทานในตอนกลางวัน ก็ในนามของผู้นำชุมชนบ้านผาบ่องก็ดีใจนะครับที่ ท่านรองผู้ว่าได้มาเริ่มต้นมาจุดประกายให้เราสร้างบ้านผู้ยากไร้โดยที่เราเป็นจิตอาสาร่วมร่วมกันทั้งทั้งทั้งตำบลร่วมกันทั้งหมู่บ้านก็เห็นชาวบ้านร่วมมือและเห็นชาวบ้านร่วมกันบริจาคก็ดีใจนะครับดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำบ้านลุงสุนทรปามีนะครับ
Audio Jungle.